คุณการคะกิ่งอยากขอคำแนะนำค่ะ คือกิ่งอ่ะเป็นเอเจนต์หน้าใหม่ กิ่งอยากขอคำแนะนำว่ากิ่งควรทำอย่างไรเพื่อให้เติบโตในการเป็นอสังหายุคนี้เหรอคะ
คือถ้าวันนี้น้องกิ่งอยากเติบโตในวงการอสังหาเป็นนายหน้านะคะ อย่างแรกที่ต้องทำเลยค่ะ ก็คือการสร้างตัวตนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะก็จะมีภาพลักษณ์เนาะที่เป็นที่ปรึกษา แล้วก็เราต้องการมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านค่ะ ถ้าน้องกิ่งเชี่ยวชาญทางด้านคอนโดใช่ไหมคะหรือว่ามี farming เป็นคอนโด ไม่ว่าจะซื้อขายให้เช่านะคะ ก็ระบุพื้นที่เลยค่ะว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในพื้นที่ไหนนะคะ และหลังจากนั้นค่ะก็ยังสามารถที่จะใช้ เอ ไอ ช่วยนะคะ อย่างเช่นการเขียนประกาศ การเขียนโพสต์โฆษณา รวมถึงการสร้างกลุ่มลูกค้านะคะ เฉพาะเจาะจงขึ้นมาเลยค่ะว่าเรามองหาลูกค้ากลุ่มไหนนะคะ ปัจจุบัน เอ ไอ ช่วยได้เยอะมากค่ะ กระทั่งว่าคัดเลือกกลุ่มลูกค้าให้เรานะคะ เขียนโพสต์ให้เรานะคะ แล้วก็ช่วยเราเลือกนะคะในการยิง ad ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยเมื่อสร้างตัวตนแล้วนะคะ เปิดเพจนะคะ เปิดช่องทางของตัวเอง แล้วก็ชัดเจนค่ะในความเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็เดินต่อจากตรงนั้นได้เลยค่ะ พี่การเชื่อว่าน้องกิ่งก็จะได้ลูกค้าที่เป็นกลุ่มลูกค้าที่ชัดเจนแล้วก็ตรงกับทรัพย์ของน้องกิ่งด้วยค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ